สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนบ้านดาราครับหมู่สามบ้านตรอกนองตำบลตรอกนองอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี สวนแห่งนี้ครับ เมื่อครั้งนั้นนะครับเราได้มาติดตามผลการทำงานตอนที่เรียกว่าทุเรียนหมอนทองเขาซึ่งมีสี่ร้อยกว่าต้น เรียกว่าสอนเป็นสอนเป็นครั้งแรกแล้วก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์ปรากฏว่าเป็นที่ถูกตาต้องใจของเจ้าของสวน วันนี้ครับมาติดตามผลการทำงานอย่างต่อเนื่องของคู่หูมหัศจรรย์นะครับว่าเขาทำหน้าที่อย่างไรและเป็นอย่างไรจนถึงขั้นที่เรียกกันว่าถูกใจหนักเข้าไปอีกเป็นสองเท่าทุเรียนของเขานั้นมีอายุหกปีแล้วครับปรากฏว่าลูกเต็มต้นนะครับใบเนี่ยงามเหลือเกินยังไม่พอแค่นั้นครับยังโฉบไปดูทุเรียนพันธุ์มูซันคิงซึ่งกำลังสอนเป็นอายุสามปีครึ่งโอ้โหครับลูกเต็มต้นนะครับผลเนี่ยโอ้โหขนาดกำลังสวยบอกว่าต้องเรียกว่าติดตามกันต่อเนื่องขณะนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านแรกครับ
ครับ
มีชื่อมีเสียงว่า
เองกวงแท้คังครับหรือเฮียแดงครับ
ครับ โอ้น้ำผมขออนุญาตเรียกว่าเฮียแดงนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อีกท่านหนึ่งครับผม
ค่ะ ดาราแซ่คังค่ะ น้องโอค่ะ
โอ้น้องโอนี่เจ้าของสวนตัวจริง
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
บ้านดารา
เพราะว่าชื่อสวนบ้านดารา
ครับ
นะครับครั้งนั้นว่าผมได้มาตอนที่อายุทุเรียนสี่ปีนะคือหมอนทอง
ใช่ใช่
จำนวนสี่ร้อยต้นถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาที่ทุเรียนหกปี
ครับ
เหินห่างกันไปสองปี
ครับ
มีวิธีการบำรุงดูแลรักษาอย่างไรครับกับทุเรียนหมอนทอง อายุหกปีนะครับ
ครับ ก็ใช้คู่หูมาตลอดนะครับ
ครับ
ฉีดมาตลอดแล้วก็ดูแลกับคู่หูมาตลอดเลยครับ
ครับ ตอนที่เราเว้นวรรคกันไปนั่นนะครับ ตอนปีที่สอนเป็นนะก็คือเขาประมาณสี่ปีถูกไหมครับ
ใช่
ตอนนั้นน่ะเราได้กันกี่ตันกี่อะไรกันครับตอนนั้นน่ะตอนที่สอนเป็นครั้งนั้นน่ะ
อ๋อสองเป็นเรายังไว้แค่สองร้อยกว่าต้นเอง
สอนสองร้อยกว่าต้น
ก็ได้ได้สิบเท่าไหร่เท่าไหร่ตันนะลูก
ประมาณยี่สิบตันได้นะ
ยี่สิบตันได้
ยี่สิบตันตอนนั้นเราไว้สองร้อยต้นถูกไหมครับ
สองร้อยกว่า
ตอนที่เรามาครั้งแรกน่ะไว้สองร้อยต้นได้ยี่สิบตัน และพอปีทุเรียนอายุเข้าปีที่ห้านั้น เราได้กี่ตันครับไว้กี่ต้นกัน
ก็ก็ เลือกต้นใหญ่ๆไว้ฮะ
ครับ
ครับ
ได้มากี่ต้นกี่ตันกันครับ
ก็ประมาณสามสิบตันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มาสามสิบตันเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มมาเรื่อยๆ
ปีนี้ครับดูแลบำรุงรักษาอย่างไรครับช่วยบอกพี่น้องหน่อยเถอะครับว่า
ครับ
วิธีการบำรุงตอนอายุหกปีเนี่ยมันมีวิธีการแตกต่างอย่างไรเพิ่มเติมอย่างไรกับคู่หูมหัศจรรย์ครับ
ก็ฉีดมาต่อเนื่องตลอดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ถึงเวลามีแมลงใบอ่อนเราก็ฉีดเบียร์ฆ่าแมลงปนไปมั่งครับ
ยังใช้อัตราส่วน
อัตราส่วนก็หนึ่งชุดต่อพันลิตรเหมือนเดิมครับ
หนึ่งชุดผลิตเหมือนเดิม
ครับ
กี่วันครั้งครับ
ก็ตอนนี้สิบวันนะช่วงช่วงมีลูกก็สิบวันครั้ง
อ๋อมีลูกก็สิบวันครั้งขนาดนี้กำลังมีลูกเราบำรุงดูแลมาด้วยตลอดถูกไหมครับ
ครับ ครับใช่
ด้วยคู่หูมหัศจรรย์หนึ่งชุดน้ำพันลิตรขนาดนี้ครับสิ่งที่เราพึงพอใจเขาในหกปีเนี่ย ในสี่ร้อยต้นเนี่ยเราไว้ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ตอนนี้เต็มเลยฮะมีทุกต้นครับ
สี่ร้อยต้น
อ่ะดกทุกต้นครับ
ครบถ้วนทุกต้นเลย
ครับ
เอาละครับ ปีที่เราเจอกันครั้งแรกบอกว่ายี่สิบตัน ปีที่เขาทุเรียนห้าปีได้มาสามสิบตัน
ครับเพิ่มมาเรื่อยๆครับ
ปีนี้ทำแบบเดิมพ่นแบบเดิมนะครับ
น่าจะมีหกสิบฮะ
หกสิบตัน
ครับ
ไอการลดต้นทุนน่ะก็คงจะเป็นเรื่องที่ที่เพราะว่าเฮียแดงใช้เฉพาะคู่หู
ใช่ ใช่เพราะว่าเกษตรกรอย่างเราเนี่ยต้องการลดต้นทุนอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
มันลดต้นทุน
คือทุนต่ำเท่าไหร่เรากำไรมากเท่านั้น
อืม
ครับ
ครับผมอยากถามน้องโอสักนิดเถอะ
ค่ะ
น้องโอเนี่ยในฐานะที่ว่าเป็นเจ้าของสวนตัวจริง เราได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย บางทีเขาก็ไม่มั่นใจถูกไหมครับเกษตรกรรายเล็กๆเขาก็ไม่มั่นใจเพราะสวนใหญ่ก็บอกว่าลดต้นทุนลดต้นทุนนะ
ค่ะ
แต่สวนเล็กๆเขาอะบางทีไม่มั่นใจว่าเราใช้อย่างเนี้ยใช้จริงอย่างนั้นจริงไหมครับน้องโอครับ
ค่ะใช่ค่ะ ทั้งใช้คู่หูทั้งใช้ปุ๋ยด้วยค่ะ ปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์
ใช่ค่ะ
ทางดินตราหญิงเกษตร
ใช่ค่ะ
ใช้ยังไงครับ
เอ๊ะ เห็นคุณพ่อน่าจะบำรุงเดือนละครั้ง
ครับตอนนี้ต้นใหญ่เดือนละครั้งฮะ
ค่ะ ค่ะ
หญิงเกษตรเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช้บำรุงเดือนละครั้ง กี่กิโลครับ
อ๋อประมาณต้นหกปีเราก็ใช้ประมาณกิโลหนึ่งครับ
กิโลหนึ่ง
ครั้งแต่เราใส่น้อยบ่อยๆครับ
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเขาก็ทำให้เขาเป็นอย่างนี้นะครับรวมไปด้วยนะครับเอาละครับนี่ก็คือผลผลิตที่เราเห็นนะครับหกปีเนี่ยรูปทรงของผลเป็นยังไงครับน้องโอตามที่ตาของน้องโอดู
<chuckles> ใหญ่มากค่ะ
นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
น้ำหนักเขาสักกี่กิโลยังไงครับ
ผมว่าน้ำหนักเขาดีนะแล้วทรงสวยแลแบบก็สมบูรณ์มากฮะ
สมบูรณ์มากนะครับ
ก้านเกื้อนใหญ่หมดแล้วฮะ
ยัง
ค่ะ
อ๋อถ้าก้านใหญ่มาลูก
ก้านใหญ่มากครับ
สังเกตก้าน
เหรอครับ
ครับ
ก้านใหญ่ก็หมายความว่าลูกก็ต้องใหญ่ด้วย
ครับใหญ่ฮะก้านใหญ่ลูกใหญ่
ค่ะ
อันนี้เราได้ใกล้วันตัดหรือยังครับ
ใกล้แล้วฮะก็จะตัดอีกสองวันเนี่ยครับ
อีกสองวันนี่วันที่หก
ครับเมื่อเมื่อวานเราเช็คเนื้อแล้วมันยังไม่เนียนจริงฮะ
ครับ
ครับก็รอให้เนื้อมันเนียนนิดหน่อยหนึ่ง
เอาพูดถึงเช็คเนื้อ
ครับเราผ่าหาแป้งได้แล้ว
แป้งได้แล้ว
แป้งได้แล้ว
แต่สียังไม่ได้
แต่สียังไม่มา
สีสีสีฮะก็ยังไม่เนียนจริงยังมีคราบขาวติดนิด
ไม่เนียน อย่างสีไม่เนียนเนี่ยมันมีเกิดได้ด้วยเหตุอะไรบ้างครับ
ๆอายุฮะอายุการเก็บเกี่ยวเขาอาจจะขาดไปสักอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยครับ
เอาอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ก็จะสีออกมาแล้วนะครับ
ครับครับสี
และสำคัญ
สีมันออกมาแล้วแต่มันยังไม่ไม่เข้ม
ว่า ไม่เค็ม แล้วก็ที่สำคัญครับน้ำหนักได้สองโลถึงหกถูกไหมครับ
ครับ
สองโลถึงหกนี่ไม่ธรรมดา ที่สำคัญอีกครับคือหมายความว่า ไอ้เปลือกเขาเป็นยังไงครับ หนามเขาเป็นยังไงบ้าง
หนามสวยฮะ
ครับ
หนามหนามแหลมสวยครับ
ครับ
ร่องภูอะไรก็สวยฮะสีสันสวยฮะสีเหลืองทองเลยครับ
อืมผมขออนุญาตพักของการติดตามผลการทำงานของคู่หูนะครับและหญิงเกษตรในปีนะครับของต้นทุเรียนอายุหกปีนะครับซึ่งท่านก็คงจะเห็นจากภาพที่ท่านดูด้วยตาเนื้อเนี่ยนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ผมขออนุญาตพาดผ่านไปครับ
ค่ะ
เห็นว่าเมื่อกี้นี้ ผมได้กล่าวถึงมูซันคิงด้วย มูซันคิงเนี่ยสายพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยนะครับ มันตอนนี้เขาอายุกี่ปีแล้วครับ
สายเอบูซันคิงของเราต้นต้นต้นแก่ก็ห้าปีฮะแต่ต้นรุ่นรุ่นแปดร้อยต้นนี่เราอยู่ประมาณสามปีกว่า
อ๋อมูซันคิงคันนี้ปลูกแปดร้อยต้น
ครับแปดร้อยต้น
อายุสามปีกว่าๆประมาณ
ครับเขาสามปีครึ่งสามปีครึ่ง
สามปีครึ่งนะฮะสามปีหกเดือนแล้วนะครับ
ครับแล้วก็เริ่มสอนเป็นเขาแล้วฮะ
สอนเป็นแล้ว
ครับ
ต้นห้าปีก็มี
ครับ
สามปีครึ่งก็มี
ครับ
แต่สามปีครึ่งนั้นมีแปดร้อยต้น
ครับ
ถูกไหมครับ ตอนเนี้ย เราเห็นแล้วว่ามีมูซันคิงเนี่ยซึ่ง มาปลูกอย่างนี้ครับเราด้วยมันมีตลาดรองรับไหมครับ
มีฮะตลาดดีครับ
เหรอครับ
ครับ
แล้ว
ตลาดดีลงลงต้องการมาก
ครับโดย ทุเรียนพันธุ์มูซันคิงเนี่ยครับมันมีเขาเรียกว่าลักษณะสายพันธุ์ที่แตกต่างยังไงถึงตลาดต้องการครับ
อายุเก็บเกี่ยวเขาเก้าสิบวัน รสชาติเขาอร่อยมาก
เหรอครับ
ครับเม็ดลีบอร่อย ครับ
อืมไม่รีบอร่อย
ครับ
รสชาติอร่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
คือตลาดทางจีนต้องการเยอะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับเห็นเห็นคนจีนบอกนะครับลงจีนบอกต้องการเยอะ
คนจีนบอก เรากำลังสอนเป็น
ครับ
อายุสามปีครึ่ง ดังนั้นบอกผมหน่อยเถอะครับว่าเราใช้คู่หูมหัศจรรย์ไปอย่างไรกับการดูแลบำรุงตั้งแต่ นี่บำรุงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับบำรุงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เหมือนกันฮะ เริ่มปลูกเลยครับ
เริ่มปลูกมูซันคิงเลย
ครับครับ
ตั้งแต่ปีแรกยันสามปีครึ่งเนี่ย
ครับครับ
ใช้คู่หูมาโดยตลอด
ใช่ใช่
ใช้วิธียังไงครับในการ
ก็ฉีดพ่นทุกสิบวันสิบวันฮะ
สิบวันสิบวัน
ครับ
หนึ่งชุดน้ำพันลิตรเหมือนเดิม
ครับครับ
ตลอดเวลาสิบวัน
ใช่ใช่ครับ
จนบำรุงมาถึงเวลาที่เรียกกันว่า สามปีครึ่ง
ครับ
อะไรที่ประทับใจที่สุดในการใช้คู่หูต่อมูซันคิงครับ
คือประทับใจแน่ๆคือลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ครับแน่ๆครับยังใบอะไรก็สมบูรณ์เหมือนทุกอย่าง
อันดับแรกเลย ครับ
สมบูรณ์แบบเหมือนเราใช้เคมีทุกอย่างแต่เราลดต้นทุน
อืม ลดต้นทุนนะครับ
ครับ
ใบสมบูรณ์ลดต้นทุนเนี่ยคือหัวใจหลักเลยของเราเพราะเรามันแปลงใหญ่ตั้งแปดร้อยต้นแล้วตอนนี้ครับผมเห็นมีผลผลิตเนี่ยขนาดนี้ผลผลิตมันรูปทรงเป็นยังไงครับ
ครับครับ สวยฮะทรงสวยฮะ
ครับ
สุท้องตลาดเขาซื้อกันสามร้อยห้าสิบเขาให้เราสี่ร้อยนะครับ
กิโลนึงนะครับ
ครับ
เฮ้ยทำไมกิโลมัน
ครับทรงเราสวย
ทรงเราสวย
ครับ
ตอนเนี้ยทรงที่สวยๆเนี่ยกี่กิโลถึงกี่กิโล
สามกิโลฮะสองกิโลขึ้นถึงสามกิโล
แค่นี้
ครับ
ทรงของมูซันคิง
ครับแต่ได้ถ้าไว้ห่างๆมันก็ได้ถึงห้ากิโลก็มี
ห้ากิโลก็มี
ครับ
แต่ที่เขานิยมคือ สองถึงสาม กิโล
ครับครับ
แล้วก็ลักษณะทรงผลเขานี่เป็นลักษณะที่
เต็มเต็มภูฮะ
เต็มภู
ครับ
ครับ
สี่ภูห้าภูเต็มครับ
โอ้
ครับ
บำรุงดูแลรักษาไม่แตกต่างใช่ไหมครับ
ไม่แตกต่างกับหมอนทองครับ
ทุกช่วงแม้แต่การทำใบ
ครับ
ทำดอก
แพ้ใบอ่อนเหมือนเหมือนทองเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
แต่ถ้าเราฉีดไอ้คู่หูเนี่ยเราไม่ต้องกลัวแพ้ใบอ่อน
อ๋อ
เราส่งไปเลย
เหรอครับ
ครับ
ก็หมายความว่าใบใบอ่อนไม่รู้ไม่ไม่รัดไม่ร่วง
ไม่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 ร่วงไม่ร่วง
มาผลไม่ร่วง
ครับ
โอ้โหแล้วมีการที่เราไปพ่นที่ลูกที่ผลอะไรไหมครับ
พ่นฮะพ่นลูกพ่นพ่นลูกพ่นใบ
พ่นลูกพ่นใบ
ครับ
ตอนแรกที่เขามีลูกก็พ่นลูกด้วยพ่นใบด้วย
ครับ ครับ
โอ้โหเป็นที่อัศจรรย์
ครับ
ปีนี้มีทั้งหมดแปดร้อยต้นเนี่ยสอนเป็นสักกี่ต้นครับ
สอนเป็นน่าจะครึ่งหนึ่งนะฮะ
สี่ร้อยต้นเหรอ
ครับ
คาดว่า กี่กิโลกี่ตันกันครับ
เนี่ยกะไม่ถูกเพราะมีกี่แหละ
พอพูดถึงกี่กิโลกี่ตันเนี่ยกะไม่ถูกเลย
ครับ
แต่ว่าทุกต้นเนี่ยไอ้สี่ร้อยต้นเนี่ย
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครับประมาณครึ่งหนึ่ง
อันนี้หมายว่าเราตั้ง เราตั้งใจไว้หรือว่าเพราะว่าเห็น
ตั้งใจไว้เลยครับ
ตั้งใจไว้สี่ร้อยต้นเลย
ครับ
ไอ้นอกนั้นเราก็จะ
คือคืออันไหนที่ไม่มีเราก็ไม่สนใจมันอันไหนมีเราก็เอา
เอาไว้
ครับ
โอ้โหสี่ร้อยต้น
คือถัดถัดมันก่อน
แต่ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ ที่ดูกันมานี่ ก็แน่นปึ๊บเลยนะครับ
ครับ
น่าจะได้สามกิโลสามกิโลเนี่ย
สองกิโลก็พอแล้วครับ
ใช่ ไอ้สองกิโลกำลังดีเขานิยมสองกิโลนะครับสองกิโลเอาละครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งน้องโอครับในส่วนของมูซันคิงซึ่งมาสอบถามในฐานะน้องโอซึ่งติดตามคุณพ่อนะครับแล้วก็ดูแลเพื่อที่จะดูแลแทนคุณพ่อต่อไปเนี่ยน้องโอมองว่าในสายพันธุ์มูซันคิงเนี่ยในท้องตลาดเราเนี่ยโดยเฉพาะที่จันทบุรีเนี่ยมหานครแห่งผลไม้เนี่ยนะครับมูซันคิงเนี่ยจะถือว่าถ้ามีการปลูกกันมากขึ้นเนี่ยมันจะมีผลดีอย่างไรครับน้องโอว่าในมุมมองของคนรุ่นใหม่
ครับ
อืม
ในเชิงการตลาด
ค่ะมูซันคิงนี่หนูว่าตลาดไปไกลนะคะตอนนี้ต้องการมากเลยค่ะคนจีนนะคะแต่ของยังมีน้อยเป็นทางเลือกใหม่เนาะ
นะครับ ครับ
ค่ะเพราะหมอนบ้านเราก็เยอะค่ะ
ดังนั้นก็หมายความว่าถ้ามีผู้ที่สนใจที่อยากจะรับประทานมูซันคิงก็ถือถือว่าสวนของเฮียแดงนะครับกับน้องโอเนี่ยสวนบ้านดาราเนี่ยก็เป็นที่แห่งหนึ่งที่จะจะขอมาเข้าชมได้ไหมครับที่นี่
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะเพราะมูซันคิงของเราวิธีการปฏิบัติต่อมูซันคิงเ
<chuckles>
ได้ครับได้ครับ
ป็นอย่างไรเพราะถือว่าเป็นเรื่องใหม่ถูกไหมครับ
ครับ
ในจันทบุรีนี้ก็มีไม่มากสวน
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็สวนต่างๆก็เพิ่งสอนเป็นบ้างนะครับกำลังมากำลังมาน้องโอครับท่านในฐานะของเราเป็นคนรุ่นใหม่
อ่ะ
อยากจะบอกผู้ที่กำลังปลูกมูซันคิงแล้วกำลังหาผลิตภัณฑ์ที่ดีในการบำรุงรักษาในฐานะของ คนหัวก้าวหน้านะครับ แล้วก็ดูแลต่อจากคุณพ่อเนี่ยช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เออทุเรียนก็ค่อนข้างจะมีหลายหลายหลายสายพันธุ์นะคะมูซันคิงก็เป็นโอกาสใหม่นะคะที่ที่จะทำกำไรได้เพราะออนไลน์ก็เดี๋ยวนี้ก็ขาย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ค่ะ แล้วตอนนี้เราใช้ ดับเบิลยู ซี ไอ นี่ก็ลดต้นทุนได้เยอะค่ะ ประหยัดค่าปุ๋ยไปเยอะเลยค่ะ
เอาล่ะครับคุณพ่อครับในฐานะเฮียแดงนะครับเฮียแดงของเราช่วยบอกพี่น้องประชาชนหน่อยครับว่าการบำรุงดูแลรักษาหมอนทองมูซันคิงนั้นนะครับมีแนวทางในการดูแลบำรุงอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับหมอนทองถึงเวลาแตกใบอ่อนแล้วก็ฉีดยา ฉีดยาเข้าไปแล้วก็ถึงเวลาแตกใบอ่อนพอใบขี้พอเริ่มจะขี้ปุ๊บเราก็ใส่ปุ๋ยต่อเนื่องไปเนี้ยต้นไม้ก็รัดโตตลอดไม่หยุดนะครับ
ครับผม
ครับบุตรคีน้ำหมอนก็ไม่แตกต่างกันนะถึงจะเป็นไม้ป่าเป็นตัวแรกนะที่ชาวจันทบุรีอาจจะยังยังไม่เคยปลูก แต่ถ้าลองปลูกดูผมว่ามันก็ไม่ไม่แตกต่างกับหมอนทองเท่าไหร่ครับแต่ว่าอายุการเก็บเกี่ยวเขาเร็วขึ้นเก้าสิบวันผมว่าก็เป็นทางเลือกตัวใหม่ ที่เกษตรกรควรจะเลือกฮะ ครับ
ครับผมนั่นคือความสุขและความยั่งยืนนะครับของสวนบ้านดารานะครับโดยมีเฮียแดงและน้องโอนะครับคอยดูแลอยู่พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่อยากจะรู้ว่าการบำรุงดูแลรักษาไม่ยากของมูซันคิงเก้าสิบวันนะครับกับทุเรียนหมอนทองซึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันถูกไหมครับดังนั้นเมื่อเขามีวิธีบำรุงดูแลรักษาแบบเดียวกันเลยแต่ว่าขอโทษนะครับผลผลิตราคาแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดขณะนี้ของขาดครับ <laughs> เมื่อของขาดแต่ว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆโดยเฉพาะคู่หูมหัศจรรย์และก็กลุ่มสามเกลอประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและก็ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรยังถือว่าเป็นเครื่องมือนะครับในการทำให้เกิดความก้าวหน้ายั่งยืนโดยเฉพาะสวนบ้านดารานั้นเขาบอกว่าลดต้นทุนมาเป็นอันดับหนึ่งท่านใดที่มีความศรัทธาเชื่อมั่นอย่างนี้บอกตรงๆครับเราจะไปติดตามผลการทำงานของท่านและถ้าท่านใดอยากจะรู้ความจริงดูคลิปนี้ให้จบครับแล้วจะรู้ว่าทุกเรื่องนั้นง่ายดายเหลือเกินสำหรับการเกษตรแบบยั่งยืนวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของสวนบ้านดาราเป็นอย่างสูงครับที่มาได้ให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศและมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะไปติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ต่อไปวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้